ผลไม้ที่ได้มีฉายาว่าเป็นทองคำดำก็คือโกโก้ เมล็ดแห้งของโกโก้นะครับ ที่จะนำไปเป็นแปรรูปไปเป็นอาหาร ไปเป็นโกโก้แมส จะไปเป็นดาร์กช็อกโกแลต หรือว่าแม้แต่จะไปเป็นคาคาว หรือแม้ว่าจะเป็นน้ำมัน หรือว่าโกโก้บัตเตอร์ สกัดเป็นน้ำมันนะครับ เป็นอาหารซูเปอร์ฟู้ดนะครับ ที่มีประโยชน์มากๆ โกโก้นี่มีประโยชน์เยอะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ผมเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำโกโก้นะครับ แปรรูปโกโก้ แล้วก็ปลูกโกโก้ด้วยออร์แกนิกนะครับ ผมแทบไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับ ประมาณนี้ ขอบคุณครับ